สี่ทีมนะฮะ ก็แข่งขันแบบพบกันหมดนะฮะทีมอันดับหนึ่งอันดับสองก็จะไปเล่นถ้วยใหญ่ครับถ้วยแชมเปี้ยนลีกนะฮะ ส่วนอันดับสามอันดับสี่ครับก็จะเล่นในถ้วยยูโรป้านะคือถ้วยเล็กครับ เป็นบอลของบอลลูกเกียรติครับ มาที่เจ้ากัดครับเข้าฟาดออกมาให้ทางด้านของเจ้าแบงค์ครับ ขึ้นทางซ้ายครับกัดเข้ามาตรงกลางบอล บอลไปเองครับนี่ครับทักษะคล่องครับ ไหลมาอยู่ที่ช้างครับช้างเข้าขวาเข้าช้างลงมาช้างยังไม่ยิงครับแม่เจ้ากิ๊กครับมาซ้อนครับต้องเอาเปิดมาไม่ดีครับแถวสองเจ้าแบงค์ครับซัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ มาที่ทางด้านของเจ้ากัดครับ ไหลมาอยู่ที่ทางของในในตั้งฟอร์มยัดเข้ามาเจ้าบอลได้ยิงตามมาลูกนี้แม่โดนเหลี่ยมไม่ดีครับโอ้โห แค่นี้ ส่งทางด้านของชาติลงมาแล้วครับของวิกิเนอร์ครับ ส่งคืนมาครับอยู่ที่ทางของเบิร์ดครับ มาตรงกลางครับต้อม ต้อมไม่ผ่านครับ มาที่เจ้ากัดครับ ทางซ้ายครับเจ้าบาส การตีมาตรงกลางครับช้างมีเวลาตั้งป้อมไหลขึ้นมาเจ้าแบงค์แบงค์ขึ้นมา เจ้าบาสครับแม่ในซัดจังหวะนี้ไม่ตรงกรอบครับ ตั้งเตะครับของ Beginner ครับสองหนึ่งครับเปิดมาแล้วหน้าโมงตามน้ำครับจังหวะนี้นะของชาติครับ โอ้โหไม่มีโปรเบิมนะฮะแต่ว่ายังมีโปรชาตินะฮะโอ้หม่งลูกนี้ต้องว่าบอลสะอาดเลยนะฮะเพราะว่าหม่งเช็ดนะฮะ ขึ้นทางขวาครับเจ้าแบงค์ครับ ช้าง มาสั้นๆครับที่บอลเจ้าบอลมีบ้างครับหนึ่งสองไม่ลึกไปครับโอ้โหได้ทำชิ่งนะทางด้านของบาสครับ ลึกไปนะฮะ โอ้โหกะจะเอาซัดเองๆจ่อๆฮะบางลำเจียครับใจคอครับ เหลือต่อครับ Beginner ครับทางขวา ใช้บอลโด่งเปิดเข้ามานะฮะไม่ผ่านแต้ครับโอ้ใช้ลูกกลางอากาศครับเข้าโจมตีครับแม่ทิ้งทางด้านของชาติครับเป็นศูนย์หน้าครับยิงเปิดฉลับครับ ช้างตัดได้ครับขึ้นทางซ้ายครับการการเข้ามาตรงกลางครับปล่อยให้ทางด้านของแบงค์ครับแบงค์เล่นที่เข้ามาแบงค์ซัดลูกนี้ชนคานเต็มๆครับไม่ได้ประตูครับโอ้โหสนั่นเลยครับยังได้กับแถวสองเจ้ากัดยิงติดบอลที โอ้นี่ยิงมาแล้วครับแล้วจะสวนแล้วชาติขึ้นมาทางขวาชาติฟาวล์ของในนะฮะ ผู้ตัดสินให้เป็นลูกทุ่มมาของ Beginner ตัวสุดท้ายโดนทางของในออกไปนะโอ้โหทางของบางลำเจียกครับแม่ลุยขึ้นมาชุดเมื่อสักครู่ครับ โอ้ยิงชนคานจากเจ้าแบงค์ครับเป็นลูกทุ่มอยู่นะของ Beginner ทุ่มมาแล้วแม่รับได้หน้าของแต่ครับรับได้ก็เล่นเร็วขึ้นมาอยู่ที่เจ้าบอลครับเจ้าบอลเจ้าบอลแทงทะลุมาจากถึงเจ้าบอลแม่ เจ้าสันครับอ่านทางบอลดีครับออกมาคว้าได้นะฮะผู้รักษาประตูของ Beginner ครับจับเตะตูมเดียวขึ้นมาแม่เลยทางของเจ้าต้อมออกไปครับ ยังสองประตูต่อหนึ่งนะฮะลุยกันต่อครับบางเกียรติ เปิดมาที่แบงค์ครับแบงค์มาที่บอล บอล เปิดมาช้างไหลหลังมาให้บอลหน้ายิงติดครับโอ้โหนี่การต่อเกมครับเท้าสู่เท้าครับค่อนข้างที่จะรู้ใจกันเลยครับแม่ต่อส้นมาครับแต่หลัง Beginner ยังช่วยกันดีครับ ลุยกันต่อครับแบงค์ต้องการครับบาสบาสเปิดมาถึงเจ้าแบงค์เลยครับแบงค์ยังยังยังเลี้ยงไปยังไม่ผ่านในด้านของต้นครับโดนต้นสกัดออกไปนะฮะ ได้ลูกเตะมุมอยู่นะ เจ้าแบงค์เปิดเลยมา ในตั้งป้อมซัดลูกนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่ายิงอย่างสุดติ่งจริงๆครับ เซนเตอร์ฮาฟครับนักเตะเท้าช้างเนี่ยพลังช้างเนี่ยทางด้านของในครับโอ้โหยิงลูกนี้ครับต้องบอกว่าเสียบเข้าหน้าต่างเลยครับเสาสองครับโอ้โหผู้รักษาประตูครับต้องบอกว่าเจ้าสันพยายามจะพุ่งเลยครับไม่ทันครับ สามประตูต่อหนึ่งนะฮะบางเจียครับขึ้นนำ Beginner ครับ โอ้ดีครับต้องบอกว่าจังหวะจบครับในการจบสกอร์ว่าการยิงของ บางเจียครับเด็ดขาดกว่าครับ
ไม่บอกก็ทำมาติดเสื้อ มีเบอร์เบอร์โทรเรียบร้อย
หยอดมาจากด้านของช้างครับไม่ผ่านครับไหนครับรูปร่างนี่แก อย่างหนาเลยครับ ตัดทิมมาสวยครับ เปิดก็ยังติดอยู่นะฮะ ถึงมาตั้งใหม่ครับใน ส่วนไปอยู่ประตูสวยๆครับมาที่แบงค์ครับ แบงค์ตั้งป้อมแบงค์ซัดมาแล้วแม่ยังติดบอลครับแถวสอง ปีเตอร์จะขึ้นทางขวาแม่เจ้าครับนะ นี่มีการข้ามหลอกด้วยครับ ถึงทางฝั่งมาครับอยู่ที่แบงค์ครับ บอลเป็นหนึ่งสองครับเอายังไม่ถึงบาสด้วยครับคืนมาแบงค์แบงค์มาที่บอล บอล ไหลมาช้างช้างโดนซ้อนสองปั๊มบอลกันอยู่ครับปั๊มที่บอลครับแม่ช้างครับโอ้ลุกเร็วก็ลุกเร็วครับอ่าแล้วชาติครับตัดมาชาติไม่ผ่านกัดครับแม่ปั๊มที่บอลเนี่ย โอ้โห เกมนี้ค่อนข้างที่จะทันกันเลยครับ ไปทุ่มต่อครับทางด้านของ Beginner ไม่ผ่านนะช้างมาที่กัดครับ กัดคือนะฮะอยู่ที่ในครับ ไปมาด้านกว้างครับแบงค์ ชาติพลิกช้างก็พลิกลงมาเปิดครับยังติดนะของเจ้าเบิร์ดครับ ก็สวนแล้วทางขวาเปิดไม่ผ่านครับกัดกัดเลี้ยงจี้ไว้เจ้ากัดมีเวลากัดไหลยังไม่ไหลครับกัดไหลหลังมาบาสมาที่บอลบอลชิปตามมาตรงนี้ เรียบร้อยครับโอ้โห ยิงตรงนี้ต้องว่ายิงฉลาดเลยครับ ยกบอลให้ข้ามผู้รักษาประตูครับ เป็น สี่ประตูต่อหนึ่งครับ เอาจนได้ครับบางลำเจียกครับแม่ ส่วนคู่ต่อไปนะฮะก็เตรียมตัวได้เลยนะฮะ ในคู่ที่สามครับเป็นการเจอกันในกลุ่ม F นะฮะ Black Eagle ครับจะเจอกับสิชนนะฮะ ก็อยู่เครื่องแต่งกายเลยนะฮะเตรียมตัวรอได้เลยครับ เวลาในสนามในคู่นี้เหลืออยู่ประมาณสิบสองนาทีเศษครับยังไม่รวมผู้รับบาดเจ็บนะฮะ ลุยกันต่อครับบางเกียรติครับเส้นด้านขวาครับโดยทางด้านของแบงค์ครับ แบงค์เปิด จังหวะสุดท้ายนะฮะยังไม่ออกนะฮะเจ้าตอมนี้ลงมาต่ำมาเอาบอลเนี่ยเจ้าตอม เล่นไปตามเสียงนกหวีดครับ กลับมาที่แบงค์นะแบงค์ครับ โอ้โหค้างเพราะว่าแกลงแกก็ลุกเร็วนะฮะ ทางสนามก็จะมีการเปลี่ยนตัว ของ Beginner เปลี่ยนนะฮะ อ่าเปลี่ยนนะครับรอฟัง สัญญาณจากผู้ตัดสินนะครับ ส่งทางด้านของกิ๊กนะออกไปพักนะส่งทางด้านของหมานะลงมา โอ้โหเข้ามาช้างไหลมาบาสบาสคืนมาไม่ถึงช้างครับ ปล่อยให้ผู้รักษาประตู เปิดมาสั้นไปเจ้าบอลเจ้าบอลมีความเร็วแต่ลูกนี้ลึกเกินไปนะฮะโอ้โหเกือบขโมยได้ครับเกือบแย่งซีนเลยนะของเจ้าบอลครับ โดนสอนสองอีกแล้วครับการ์ดการ์ดเปิดติด เบิร์ดแกนี้มาเบิร์ดแทงยังติดเจ้าแบงค์ครับ อยากจะลืมทุ่มอยู่ด้านของ Beginner ขึ้นมาที่โปรช้างโปรช้างไหลมา แบงค์ขึ้นมาที่บอลซัดลูกนี้ก็ติดบล็อกครับ เป็นการดูทุ่มอยู่นะของบางลำเจียกครับ การ์ดครับยิงติดบล็อกครับ เลยไปถึงผู้รักษาประตูนะ ทางด้านของแต้ อ้าวไปเล่นยากเลยครับชาติตัดมาชาติยิงมาตรงนี้ไม่ผ่านชาติจะซัดต่ำสองไม่ทันนะโอ้แล้วจังหวะที่ไปยิงเนี่ยโดนขาเต็มๆครับนี่ ก็จังหวะ ผิดพลาดนะก็ขอโทษกันไปนะโอ้โหนี่ครับเจ้าต้อมนะตัวเล็กๆแบบนี้เตะทางด้านของในนี่ล้มเลยนะโอ้โห เป็นลูกฟรีคิกครับ
ไปไหนอ่ะ
หาใช้ขึ้นมาจะให้ทางด้านของบาสนะ เป็นลูกทุ่มเยอะ ชาตินี่โดนในครับชาติยัง หนีทางด้านของในไม่ได้ครับแล้วแล้วสวนขึ้นมาครับช้างช้างไหลมาย้อนหลังครับโอ้โห บาดีวิ่งเร็วเกินไปนะ เปลี่ยนตัว เจ้าต้อมครับจะรวดทางเรียบครับ โอ้จ่ายลึกไปครับ
อันนี้ไงตอนวัฒนะไง ตอนที่ไปออกวัดได้
อยู่ที่คณะของเจ้าบอลครับ โอ้ไม่โดนประกบติดครับนี่ไง ต้นครับโอ้วิ่งเข้ามาสอยเลยครับโอ้สินต้องเรียกครับโอ้นี่ต้องเตือนเลยครับ ก็ยังใจดีอยู่นะเตือนเป็นครั้งที่หนึ่งนะฮะ ฟรีคิกครับของบางลำเจียกครับ อยู่ทางของเจ้าบอลครับ สัตว์ติดกำแพงครับ ขึ้นมาตามที่กัดครับ ยังไม่ทุ่มอยู่นะ ของคืนครับขวาง ช้างครับ ไปจิมครับ เปิดไม่ผ่านกัดครับ จิมยังได้อยู่นะ ต่อไม่ได้ครับคืนมาที่เบิร์ดครับ โอ้โหลูกนี้นะ ไม่มีใครครับ อ่าแล้ว ได้ยิงครับโอ้โหครับ เป็นทางด้านของ เจ้าต้อมนะฮะ ยังก็ ไม่ตรงนะก็จะเปลี่ยนตัวครับทางด้านของบางลำเจียกครับ เปิดมา ป่าน ป่านจะไปเองครับดวลกับเจ้าต้นกับป่านถึงเส้นหลังแล้วเปิดเข้ามาเอ้ารับไม่อยู่ครับแถวสองอะไรครับชาติ ขาดเสียงจี้ไปครับโดนประกบอยู่สองคนนะยังได้ไปดูทุ่มอยู่นะของ Beginner ครับ ขึ้นมาที่หน้าของเจ้าต้อมครับถึงเส้นหลังเปิดมาไม่ผ่านครับแต่ ฟังมาที่ทางด้านของป่านครับ อ่าแล้วเบิ้ลจังหวะนี้ครับติดครับพยายามยิงไกลครับทางของเบิร์ดครับไม่ตรงกรอบครับ ขึ้นมาทางซ้ายครับเจ้าขวัญนะฮะ จ่ายขึ้นมาที่บอล เปิดมาเกี่ยวได้ครับชาติชาติมาที่หมาน โอ้เจ้าบอลครับ เกี่ยวไม่อยู่เลยมาที่หน้าของเจ้าต้นครับของ Beginner อ่าถ้าเปิดไม่ดีฮะ บอลบอลเลี้ยงจี้บอลขึ้นมาครับช้าง ช้างซัดมาลูกนี้นะ ไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหยังไม่ได้ประตูครับวันนี้ครับช้างยังยิงไม่ได้นะ มีการฟังเสียงนกหวีดครับเปลี่ยนตัว เล่นเร็วได้เลยครับ โอเคครับเบิร์ด หมาน จิม โอ้นี่จิม ไม่รู้จะเจาะยังไงครับแม่ เผลอลูกนี้เกือบเสียไปเลยครับ เหลืออยู่สามนาทีเศษครับในครึ่งหลังครับยังไม่รวมทดเจ็บนะ เปิดมาก็ยังติดครับ เจ้าบอลครับเจ้าบอลไหลมา ปากเราได้ยิงชนคานซ้ำอีกทีก็เรียบร้อยครับ โอ้โห เจ้าบอลนี่แฮตทริกแล้วนะ เจ้าต้อมครับ ผู้ตัดสินให้เป็นบอลของ Beginner ทีนี้ครับยอดมา เลยไปหมดครับไม่มีใครนะฮะที่เสาสองนะฮะ วันนี้ทางด้านของเจ้าจิมนะฮะ เจอกับ แผงมิดฟิลด์ของบางลำเจียกครับที่มีความเร็วแล้วเปิดมาพักอกลง หาจังหวะยิงนะทางของเจ้าป่าครับยังยิงไม่ได้ครับ เปิดติดครับ ปาดยกมา เลยไปถึงเจ้าบอล บอลตัดมาตรงกลางครับขวัญ มาที่ปาดปาดแปรลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้นี่แก เหลือไปเห็นมุมแล้วแกก็แปรครับเข้าไปนะฮะ เหลือนาทีเศษครับใน ครึ่งหลังครับยังไม่รวมทดเวลาบาดเจ็บนะฮะ ผู้ตัดสินนี้ให้สัญญาณทดเวลาบาดเจ็บนี้หนึ่งนาทีนะฮะ ทดเจ็บในครึ่งเวลาหลังนี้หนึ่งนาทีครับคู่ต่อไปนี่ก็เตรียมตัวลงบอลเลยครับ ในกลุ่ม S นะฮะ Black Eagle นะฮะจะเจอกับทางด้านของสีชนนะฮะ ถูกเตะมุมครับของ Beginner ครับจิมหยอดมาชาบหมุนไม่ได้ครับสามดับสอง ยิงไม่ดีนะทางของเจ้าต้อมครับ เปิดยาวมาอยู่ที่ป่านครับ
เล่นเล่นน้องเล่นเล่นบอลบอล
โอ้นี่ป่านคนเดียวครับ Beginner สองคนครับเอาผ่านไม่อยู่ครับโอ้โหนี่เข้ามานะต้องลงมาสกัดทิ้งครับ บอลมาที่ป่านครับป่านมาที่บอลครับเล่นในพื้นที่แคบๆครับ แต่ว่าความสามารถเฉพาะตัวครับนักเตะบางลำเจียกครับ วิ่งตัวนี้ทางของเจ้าบอลครับ เราดูสกัดครับ ไหลขึ้นทางซ้ายนี้เติมไม่ทันนะทางของต้นครับ มาที่เจ้าบอลครับโอ้แพ้เกี่ยวบอลเล่นนะฮะ ถูกมันแรงเกินไปครับ ทุ่มเร็วเลยครับ Beginner ฮะ มาที่เจ้าต้อมครับไม่มานะ ปาดปาดมาคนเดียวไหลไปทางซ้าย ยังไงครับดีข้ามมาให้บอล บอลเลี้ยงจี้หนึ่งสอง ปาดแม่ เราตุ้ยออกมาเลยครับนี่ออกมาสูงเลยครับจอดมาสองสองแม่แล้วยิงง่ายๆเลยครับโอ้โห เอาจนได้ครับตรงนี้เอาไม่อยู่เลยครับเกมรับของบางลำเจียกครับ แล้วก็ครับเสียสิ่งครับต้องวิ่งยาวนะครับหมดเวลาการแข่งขันครับ เชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับที่กลางสนามก่อนครับ ทางบางลำเจียกแล้วก็ Beginner ครับ ก็เป็นสามแต้มครับของ บางลำเจียกครับวันนี้เอาชนะทางด้านของ Beginner ได้ครับ ก็ เล่นกันอย่างแฟร์เพลย์ครับก็จังหวะ กระทบกระทั่งกันในเกมครับจบเกมก็จับไม้จับมือครับขอโทษกันไปนะ เป็น ใน กลุ่ม E ครับคู่แรกครับก็เป็นบางลำเจียกครับเก็บสามคะแนนแรกไปได้ครับ
ใครไปจ่อถังแก๊สวะ